ในรอบนี้จะมีคำปริศนาทั้งหมด สี่ คำ คำละ สอง คะแนน โดยจะมีคำใบ้และตัวอักษรตั้งต้นให้ ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องสู้กันด้วยการประมูลตัวอักษร โดยทีมที่กดได้ก่อนจะมีสิทธิ์เริ่มและจบการประมูล ทีมใดที่สู้โดยใช้ตัวอักษรต่ำที่สุด จะได้สิทธิ์ในการไขคำปริศนานั้น หากตอบผิด คะแนนจะกลายเป็นของอีกทีมทันที
สรุปคะแนนตอนนี้นะครับทีมกอไก่นำอยู่สี่ต่อสองคะแนน
เอาแหละก่อนจะแข่งขันในรอบนี้นะฮะแบบแบบประมูลนะฮะอยากให้ทั้งสองทีมนะครับมาแสดงความรักแบบแม่ลูกกันหน่อย
ครับ
เริ่มจากบ้านของพี่นุ่นก่อนครับเวลาเรามีความรักหรือว่าเราจะแสดงออกเราแสดงกันแบบไหนครับ
ก็จะกอดอย่างนี้ ก็จะหอมอย่างนี้
ให้กำลังใจอย่างนี้
ขั้นสุดก็คือจะจูบอย่างนี้
อ่า พอโตแล้วเนี่ยพออายุเยอะแล้วเนี่ยเด็กจะมีความเขินอาย
เออเขินไหมที่บอ่
ใช
เออ
กรักแม่น้องไม้เขินไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
เคยบอกรักคุณแม่ไหม
เคยครับ
แล้วเวลาแบบบอกรักคุณแม่เราเราแสดงออกยังไงครับ
โชว์หน่อยได้ไหมโชว์หน่อยเออ
ใน
หลังๆก็แม่ครับกอดหน่อยห้าร้อยได้ไหมครับกิม
เดียว เอาไปอะไรนะ
พันหนึ่งครับ
นี่ก็ไปชี้โพรงทำไมเล่า ความรู้มันยังไปไม่ถึง
อ๋อยังไปไม่ถึง
ยังเรียนหนังสืออยู่ไม่ต้องใช้เงินมาก
เราไม่มีทางนี้เรารักแบบจริงใจครับแล้วบ้านนี้เวลาแสดงความรักเขาแสดงกันยังไงบ้านนี้เขาโอบกอดหอมแก้มกัน
ครับ
เออ
นี่คือความรักของทั้งสองบ้านนะครับแต่มาในรอบนี้ต้องเบรกเรื่องความรักไว้แป๊บหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะของทั้งสองทีมต้องแยกออกจากกันนะครับ
อ่ะเราต้องแข่งขันแบบประมูลนะครับคำแรกครับมีมูลค่าสองคะแนนพร้อมไหมครับกอไก่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ขอไข่ครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มที่คำแรกผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ในข้อนี้คือ คารมดี
เริ่มประมูลที่เจ็ดตัวอักษร ประมูลครับ ขอไข่กดก่อนนะครับขอไข่กดก่อนนะฮะ
ขอใครเขาใครวะ
ทีมเราทีมเราครับ เริ่มประมูลได้ที่เจ็ดตัวอักษร ขอไข่จะสู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
ห้าค่ะ
ห้าตัวอักษรนะครับขอไข่มั่นใจที่ห้าตัวอักษรครับ
ตอนนี้ครับเป็นโอกาสทีมกอไก่ครับจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องต่ำกว่าห้าตัวอักษรครับ ลองคิดดีๆครับ
ได้ลองนะ
สู้หรือไม่สู้
เอาสู้
สู้ครับ
สู้ เอาสี่ตัวอักษรค่ะ
สู้ที่
สี่ครับ
สี่ค่ะ
กอไก่ครับพร้อมจะสู้คำนี้ที่สี่ตัวอักษรครับ
เอาละฮะโอกาสสุดท้ายกลับมาที่ขอไข่นะครับ ถ้าสู้ ต้องน้อยกว่าสี่ตัวอักษรนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่ไหวยอมให้เขาเล่นได้นะครับยังไงดีฮะ
ยอม
ยอมยอม
ยอม
ยอมนะครับขอไข่ยอมให้กอไก่เล่นครับ
เอาละตอนนี้นะฮะเราจะต้องเล่นคำนี้ครับ กับสี่ตัวอักษรพร้อมไหมครับ
ค่ะ
ผมขอสี่ตัวอักษรครับ คำใบ้คือคำว่าคารมดีคำตอบข้อนี้คือ ต้องตอบครับ ถ้าตอบได้ได้คะแนนนะครับสองคะแนนตอบไม่ได้ขอไข่ได้คะแนนเลยนะครับ คำใบ้คือคารมดีคำตอบคือ
สสายสวย
กอไก่ตอบคำนี้ไม่ได้ครับสองคะแนนจึงเป็นของขอไข่เลย
แม่แตนกับน้องนีน่า
คำยาว
พอพอทราบคำตอบไหมฮะ
สวยลับจับบ้านเด็ก
โอ้
สายลับ สายลับจับเด็กอะไรวะ
สายลับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะถ้างั้น
สวย
ดูคำตอบที่ถูกต้องนะครับคือคำว่า สวยมักนกตลกมักได้ครับ
สวยมักนก คือคนสวยเนี่ยมักจะแบบไปจีบผู้ชายไม่ค่อยได้
อ่า
ถูกแบบถูกเทตลอดแต่คนตลกเนี่ยโอ้ยผู้ชายจะเข้ามาสนใจเข้ามาลุมล้อมเข้ามาลุมจีบ
อืม อ่าชัดเจนสวยมักนกตลกมักได้
ยกตัวอย่างไง
ครับ
คุณต้นหอมศกุนตลาตลกไหม
อ่า ตลก
ตลกแฟนหล่อไหม
ตัวนั้นน่ะนกตลอดเลย
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยตลกก็ได้ อยากถามเรื่องความสามารถครับของแต่ละบ้านนะฮะอย่างอย่างบ้านของน้องไม้นี่พี่นุ่นครับน้องไม้นี่มีความสามารถทางด้านไหนบ้างการแสดงศิลปะหรือว่าด้านกีฬาครับ
ตั้งแต่เล็ก ๆ มาเราก็พยายามจะให้เขาหาว่าชอบอะไรอะไรยังไง
อืม
ก็เลยมีอันนึงที่รู้สึกว่าแบบให้ลอง
คืออะไรฮะ
โขนค่ะ
โขน
โขน น้องไม้โชว์นิดนึงได้ไหมฮะโขนเขาเล่นกันอะไร
เอาเอา
โขนเออ
ยังไงได้ไหมได้ไหม
เออ เชิญเลยครับน้องไม้ครับโขนเนี่ยมีหลายตัวละครมากก็จะมีแบบตรงกลางนะครับก็จะมีแบบตัวยักษ์ตัวลิงอะไรเงี้ยทุกวัน
ครับ
ทศกัณฐ์มี
นี้เราเล่นเป็นตัวอะไรครับ
เป็นยักษ์ครับ
เป็นยักษ์
ครับ
โชว์ความสามารถหน่อยพี่อยากรู้ว่ามันโขนมันต้องมีลักษณะท่าทางไงที่มันถูกต้อง
สมมติว่าจะท้าพี่สู้กัน
ทารบทารบ
อ่า
อ่ะก็ต้อง
เออเอ้ยชะเอ้ยไอ้
เฮ้ย กู จะฆ่า
นี่มึงตาย
มึง
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยมึงตายแน่
โอ้ ถือว่าเก่งมากปรบมือน้องไม้เลยคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ับ คุณแม่ได้สอนถูกทางเลยมีความเป็นไทย
ครับผม
เอาแหละวันนี้ได้รู้บ้านนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเล่นเกมกันก่อน
ครับ ได้ฮะ
แล้วค่อยรู้เรื่องของบ้านขอไข่ต่อนะฮะ
ได้ครับ
คำต่อไปครับยังมีมูลค่าสองคะแนนครับตอนนี้สี่คะแนนเท่ากันนะฮะผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ในข้อนี้สั้นมากนะครับตั้งใจฟังนะฮะคำใบ้ของพวกคุณคือ แชะ
เริ่มประมูลที่หกตัวอักษร ประมูลครับ
กอไก่กดครับเอาแล้วครับกอ
กดแล้วครับ
อ่ะพี่กดเหรอ
ไก่ครับจะสู้ที่คำนี้ด้วยกี่ตัวอักษรครับ ห้า
อ่าห้าอ่าห้าชื่อชื่อกองเชียร์นะ
เชียร์กองเชียร์นะ
อ่า
สรุปที่ห้าตัวอักษรครับ
เอาละครับตอนนี้โอกาสกลับมาที่ขอไข่นะครับ
ตอบเลย ตอบเลย
เดี๋ยวนะฮะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่าห้าตัวอักษร
น้อยค่ะ น้อย
น้อยกว่านั่นคือกี่ตัวอักษรครับ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ก็ตอบเลยนะครับ
ตอบเลยเหรอ
ศูนย์
เอาละครับศูนย์เลยครับ
ใช่
คำใบ้คือคำว่าแชะคำตอบคือ
ถ่ายรูปเซลฟี่
ลอลิงตัวเดียวนะครับนี่คือขึ้นมาแค่ลอลิงตัวเดียวเท่านั้น
ผมบอก
เซล เซลฟี่
เซล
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 ฟี่
ฟี่นะครับ
ฟี่
เออ
ถ้าตอบถูกข้อนี้สองคะแนนเป็นของเราถ้าตอบผิดสองคะแนนนี้จะเป็นของกอไก่ทันทีนะครับ
แม่อย่า อย่าทำหน้าเครียดดิลังเลแล้วเนี่ย
ฟี่ฟี่สะกดไงว่าฟี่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 
ตอบมาแล้วว่าถ่ายรูปเซลฟี่เป็นคำตอบที่